ฮัลโหล 大家好 สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำอาหารฝรั่งให้ดูจ้า今日食西餐啊大家今日誒整牛扒整扒食嘅วันนี้ก็จะทำสเต็กกินนะคะ แล้วก็จะทำมันฝรั่งทอดนะคะ มันฝรั่ง อันนี้คือมันฝรั่งที่เอาไปต้มสุกแล้วนะ เดี๋ยวจะเอามาทอดจ้ะ呢個係薯仔烚咗噶啦啊，連皮烚熟咗嘅，啊切開一半咁樣要嚟煎嘅，大家啊。今日食牛扒嘅，今日食西餐，今日就食西餐。放啲牛油落去，ใส่เนยเข้าไปจ้ะ ใส่เนยเข้าไปนะคะ เราจะมาทอดมันฝรั่งจ้า 落啲牛油落去 ใส่เนยเข้าไปจ้า ทีนี้เราก็ใส่มันฝรั่ง呢個香嗰個誒切咗嗰啲肉香肉嗰啲放落去嘅啊，要嚟煎呢個烚熟咗嘅，熟咗啊，要嚟煎一煎佢先。一陣咧就放嗰啲其他調味料落去嘅啊。เราก็จะใส่ตรงที่เราตรงที่มันเป็นเนื้อฝรั่งที่เราตัดออกแล้วแล้วที่เราตัดแล้วเดี๋ยวใส่ลงไปเอาไปทอดจ้ะ ใส่เนยเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปจ้า เราไปทอดก่อนนะคะ 要你一齊嗰啲牛扒食嘅啊！今日有豬扒有牛扒嘅，今日有雜扒，煎一煎佢先，แล้วก็จะมาทอดก่อนนะคะ 煎一煎佢先啊！啲牛油有少少鹹味嘅，但係咧太少味噶啦啊！ก็จะ放啲鹽，ก็จะโรยเกลือไปนิดหน่อยค่ะ ก็จะใส่เกลือไปนิดหน่อยแอใส่เกลือไปนิดหน่อยค่ะ 落啲少少鹽落去。เราจะโรยเกลือไปนิดหน่อยเนี่ยเราจะทอดก่อนนะคะ ทอดให้มันออกเหลืองๆก่อนนะคะ มันยังไม่เหลืองอ่ะต้องต้องรอแป๊บหนึ่งก่อน仲未仲未變黃啊！一陣先啊，煎煎一陣先。
เดี๋ยวเราทอดให้มันออกเหลืองๆก่อนเราจะกลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็จะใส่ เครื่องปรุงต่างๆนะคะเราจะใส่ เราจะมีปาปริก้าแล้วก็ใส่ปาปริก้าไปนิดนึงเพื่อความเผ็ดนิดหน่อยจะไม่ใส่เยอะนะคะเพราะว่าสามีไม่กินเผ็ดจะละเอาหลอกที่หลากจิ้วฟันหลอกซิ้วๆหลากจิ้วฟันเราเลยทงหมายที่ก่อ เอ่อ ยินไส้อะนี่ก่อไกโลยินไส้อะ นี่ก็กิวจอพาสลี เราจะใส่พาสลีย์เข้าไปนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะ เรามาดูอีกด้านหนึ่งว่ามันเหลืองหรือยังอ่ะเหลืองแล้วทีนี้เริ่มเหลืองแล้วค่ะเรากลับอีกด้านหนึ่งนะก่อนนะคะกลับอีกด้านหนึ่งก็มาห้อยชี้ปีนหว่องเราเอาเดี๋ยวจีนฟ้าหนึ่งหน่อยอะปีน กลับอีกด้านหนึ่งนะคะว่าเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ที่หนึ่งหน่อยอะปีนฮะ อ่าเหลืองสวยมากเลยนะจ๊ะทีนี้ เอาหูแรงอะฮะหว่องเต้าหูแรงละ ใส่ฝอที่สิ้น อ่าชามโตกันละเลยตัวชามโตกันละ ชามโตกันละเอาละ จะหล่อจอซิวซิวเอ่อหลักจิ้วฟันหล่อเลยอ่ะ ใส่พริกนิดหน่อยค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะเพราะว่าสามีไม่กินเผ็ดนะคะกลัวเผ็ดจ้า เราใส่พาสลีย์ไปค่ะหล่อที่หยุนไส้เลยล่ะ ไว้โลหยุนไส้ เราจะกำโตละ 兜一兜佢，兜一兜佢。ทีนี้ก็ใส่จานได้เลยจะปิดไฟใส่จานไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวใส่จานไว้ก่อนจ้า ไปติ๊บโตสิ้นนะจันจะจิ้นเหงาผาแกฮะ อาจารย์จะจิ้นเหงาผาแก ว่า好香啊！呢度聞到，要一齊送嗰啲誒牛扒㗎吓，今日食西餐啊，大家。咪就食西餐嘅，煮法好簡單，我煮餸好簡單㗎吓。
ก็จะทำกินแบบง่ายๆนะคะอาหารฝรั่ง ทำกินแบบบ้านๆนะคะสไตล์บ้านๆจ้า อาหารฝรั่งสไตล์บ้านๆจ้ะพี่น้องเราพักไว้ก่อนค่ะ停咗佢咧，放喺度咧啊幾靚你睇下，放喺度先啊，啊洗鑊先啊大家，啊俾時間我洗鑊先啊，ขอเวลาล้างกระทะนิดนึงจ้า 好啦，就煎牛扒啦，แล้วก็จะจะ แล้วก็จะทอดเนื้อก่อนนะคะ จะทำสเต็กจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นสเต็กนะคะ 開火先 สเต็กเนี่ยก็หมักไว้แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไปนะคะ ใส่เกลือใส่พริกไทยเข้าไปจ้า ไม่มีอะไรมากแล้วก็หล่ออ่าใส่อ่าน้ำมันปาล์มเข้าไปจ้ะ 啦，呢個醃咗嘅有啊鹽啦、胡椒粉啦，同埋有啲橄欖油嘅嚇。好啦，就煎啦啊，唔好太大火啦啊，落啲橄欖油落去，少少橄欖油嘅，唔使落咁多啊，因為肉醃肉嗰度咧有啊有油噶啦啊，咁啊就放啲肉落去啦。เราจะใส่น้ำมัน olive oil นะเราใส่เข้าไปนิดเดียวจ้ะเพราะว่าเราหมักเราหมักเนื้อเนี่ยเราใส่น้ำมันไปแล้วจ้ะเนี่ยลงไปทอดเลยจ้ะ อันนี้มีเนื้อแล้วก็มีหมูนะคะมีเนื้อแล้วก็มีหมูจ้า มีเนื้อ有啲誒牛肉同埋豬肉嘅，又有牛肉啦，又有豬肉啦，啊有得佢煎啦嚇。ขอเวลาล้างของแป๊บนึงไปสีการเราใส่เยสินะเอา一路做一路洗嘢嘅啊。
啊，由得佢煎喺度先啦嚇，俾少少時間啦，大家。ขอเวลาทอดแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนซอสเราก็จะใส่ซอสสำหรับใส่ทำสเต็กนะเรียกว่าหอยงเรียกว่า牛扒嗰啲醬汁，要嚟整醬汁㗎，比較方便㗎嚇，大家因為又唔想整自己整㗎。呢個呢個我煎牛扒我就唔我就唔會誒落嗰啲誒紅酒㗎啦，我就唔落紅紅酒㗎啦嚇。ก็ทอดเนื้อก็จะไม่ใส่ไวน์แล้วนะก็จะแล้วนะคะเพราะว่ามีซอสแล้ว ถ้าถ้าเกิดเราไม่ใช้ซอสสำเร็จรูปสำเร็จรูปเราก็จะใช้สำหรับทำซอสเองนะคะ ก็จะใส่เหล้าจะใส่เหล้าอ่าจะใส่ไวน์ไปจ้ะเพื่อทำซอสนะคะ อันนี้เพื่อความที่ว่าไม่อยากยุ่งยากอะไรทำทำกินแบบง่ายๆจ้ะจะใช้ซอสสำเร็จรูปจ้ะอ่ะเดี๋ยวก็เคยกินนะอ่ะเดี๋ยวก็เคยกินนะสำหรับชิ้นนี้ได้แล้วนะคะ ก็ทอดจะทอดประมาณนี้นะคะ ใส่จานก่อนจ้า อันนี้ยังไม่ได้จ้าอันนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็จะหนาไปก็จะทอดอีกนิดหน่อย 今日兩個人食㗎，兩個人食，所以就啊呢個都得啦，咁樣嘅，放喺度先。先買啊嗰啲誒牛扒先。嗱，跟住就整咁樣㗎，啲牛扒，牛扒都熟啦，熄火先。หมูก็สุกแล้วนะคะ หมู 跟住就落啲牛油落去啦。ใส่เนยเข้าไปจ้า 落啲牛油落去。落啲牛油落去啦啊！ใส่เนยเข้าไปก่อนจ้า 跟住落啲落啲牛油落去啦，跟住就落啲醬汁落去嘅嚇。เราใส่เนยเข้าไปแล้ว แล้วทีนี้จะใส่ซอสเข้าไปจ้ะ落啲牛油落去就落啲醬汁落去啦。醬汁呢度唔使加嘢噶啦。เดี๋ยวถ้าเคยขวัญขวัญยขวัญก็พอมันเดือดแล้วปิดไฟได้เลยจ้ะ ทีนี้เราจะมาทำการราดนะคะ ราดเข้าไปในนี้จ้ะ ราดเข้าไปในจาน ลำเราเฮย呢度誒啲牛扒เราเฮย呢度。
就咁樣嘅，兩個人食㗎呢度，淋嗰啲汁落去，就搞掂㗎啦。嗱，搞掂啦，就變咗咁樣嘅啊！今日今日食得好簡單啊，大家食เรียบร้อยแล้วค่ะไปกินได้เลยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า 再見大家，บ๊ายบาย。